สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ช่อง Achin Trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับ ทุกคนยังจำได้ไหมโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ มีเครื่องบินลำหนึ่งตกนะครับ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก ไม่ใช่แค่จีนอย่างเดียวนะ ข่าวไปถึงทั่วโลกเลยนะครับ ตอนนั้นผมยังอยู่ที่ไทยนะครับผม หลังจากได้รับรู้ข่าวนี้นะครับ ผมก็ สะเทือนใจมากแล้วก็เศร้าด้วยนะครับผม แล้วก็เครื่องบินลำนี้นะครับ เป็นของบริษัท China Eastern Air นะครับผม จากเมืองคุนหมิงบินไปที่กวางโจวนะครับ หลังจาก บิน ยี่สิบ หกสิบสี่ นาทีนะครับ ตกจากความสูง แปดพันเก้าร้อย เมตรนะครับ เอ่อ จุดที่เครื่องบินตกนะครับ ก็อยู่ ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับ เรียกว่าหมู่บ้านโม่หลัง เมืองอู่โจว มณฑลกวางสีจ้วงนะครับ หลังจากเวลาผ่านไป สาม ปีนะครับ ผมอยากจะพาทุกคนกลับไป จุดที่เครื่องบินตกอีกรอบหนึ่งว่าที่นู่นมี เป็นอย่างไรบ้างแล้ว ยังมีอะไรให้เราเห็นบ้างนะครับ เอ่อ โศกนาฏกรรมครั้งนี้นะครับ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ พาทุกคนไปชม หมู่บ้านโม่หลังก่อน ค่อยไปดูจุดที่เครื่องบินตกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวตามมาฉินมานะครับ หมู่บ้านโม่หลางไปทางนี้นะครับ หมู่บ้านนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ อยู่ในเมือง อยู่ที่เมืองอู่โจวนะครับ ส่วนขวามือตรงนี้เป็นไร่นานะครับผม คนที่นี่เขาก็ทำไร่ทำนากัน อันนี้คือทางเข้านะครับ ถนนทางเข้าในหมู่บ้านโม่หลังนะครับผม ในหมู่บ้านนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ถ้าไม่ติดอยู่กับทางด่วน เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูข้างหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เป็น ชื่อหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านโม่หลาง โม่หลางชนนะครับผม จุดที่เครื่องบินตกก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้นะครับ อยู่หลังหมู่บ้านนะครับ ห่างจากหมู่บ้านนี้ประมาณ ห้าร้อย เมตร เดี๋ยวเรามาดูหมู่บ้านก่อนเข้า ค่อยไปดูจุดที่เครื่องบินตกนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นโฆษณานะครับ ตอนที่เครื่องบินตก แล้วก็คนในหมู่บ้านนี้นะครับ อาสา ขี่มอเตอร์ไซค์ขนของ ขนวัสดุ วัสดุต่างๆ เข้าไปตรงจุดที่เกิดเหตุเพื่อให้เจ้าหน้าที่นะครับผม ก็เลยเขาได้ วาดรูปไว้นะครับ ส่วนขวามือตรงนี้เป็น บ้านเก่านะครับผม ก็น่าจะดูออกเนาะ บ้านเก่าแบบนี้นะ ผมพาทุกคนไปดูเยอะแล้ว แต่เป็น มันเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ อยู่ในบ้านแบบนี้จะพักสัก สองสาม คนนะครับ เป็นไปได้ เพราะว่า ตอนนั้นประเทศจีนจนมากนะครับ เออ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าครับผม ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับมันเป็นทางด่วนนะครับถ้าเราจากกวางสีไปกวางตุ้งนะครับ อาจจะต้องผ่านเส้นทางนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมหมู่บ้านกัน อันนี้คืออยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนู้นนะครับก็ยังมีป้ายอยู่นะครับผมตอนที่ เครื่องบินตกนะครับคนในหมู่บ้านนี้อาสา ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับผมขนของอะไรต่างๆนะครับมี ภาพวาดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน เข้ามาหมู่บ้านนี้นะครับเราก็ได้เห็นบ้านเก่าเลยนะครับบ้านหลังนี้ดูเก่ามากแล้วนะครับผม ทุกคนดู หมู่บ้านเก่าๆแบบนี้อยู่ที่จีนยังมีเยอะแต่ตามในตามหมู่บ้านทั่วไปนะอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับถ้าสมมุติว่ามีตังก็อยากจะสร้างบ้านใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ แต่บ้านเก่ามันคลาสสิกดี ข้างล่างนะครับมาจะเอาก้อนหินใหญ่มาทำนะครับ ฐานจะได้มั่นนะครับอยู่ได้นาน กำแพงจะไม่ แตกร้าวนะครับ บ้านเก่าคงไม่มีใครพักอาศัยอยู่ข้างในแล้ว ส่วนเรามาดูบ้านที่อยู่ ซ้ายมือตรงนี้นะครับมีทั้งหมดสามชั้นเลยนะครับทุกคนดู โอ้ แต่ว่าดูแล้วอ่ะชั้นที่สองยังไม่ได้ตกแต่งยังไม่ได้มี ย้ายเข้าไปพักข้างบนนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะแต่ว่าถ้ามีตังค์นะครับสำหรับคนจีนที่ อยู่ตาม อยู่ตามชนบทบ้านนอกนะครับก็อยากเอาตังค์มาสร้างบ้านนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปสมัยก่อนนะครับประเทศจีนจนนะครับคนจีนลำบาก ทุกคนนะครับจนเท่าเทียมกัน พักอยู่ในบ้านเล็กๆกินไม่อิ่มนอนไม่หลับนะครับแต่ทุกวันนี้ถ้ามีโอกาสรวยนะครับผมส่วนมากก็เน้นจะเอาตังค์มาสร้างบ้านนะครับผม สร้างให้ หลังใหญ่ดูดีน่าอยู่ นะครับผม อันนี้คือความคิดของคนจีนที่อยู่ตาม ชนบทบ้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันตรงนี้เหมือนเป็น บ้านเก่านะครับ ไม่ทราบว่ายังมีคนพักอาศัยอยู่ ข้างในไหม นี่อันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับบ้านเก่า อันนี้เอาตีนมาอัดเป็นก้อนเป็นอิฐนะครับ ในส่วนตรงนี้เหมือนเขาเคยมา จุดประทัดฉลองตรุษจีนกันนะครับ บ้านเก่าแก่ไม่มีคนพักอาศัยอยู่ข้างในแล้วนะครับ ให้ทุกคนดูหน่อย แต่ก่อนคนจีนพักอยู่ในบ้านแบบไหน นี่ถ้าเรามาเที่ยวจีนนะเราเห็นทำไมคนจีนเขาสร้างบ้านใหญ่โต สวย หรูหราจัง ทำไมชอบสร้างบ้านจัง เพราะที่ผ่านมามันลำบากกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่ให้ทุกคนดูหน่อยแต่ สภาพยัง ดีอยู่นะครับ แต่ไม่มีคนพักอาศัยอยู่ข้างในแล้ว ให้ทุกคนดูหน่อย ที่เขามีโต๊ะไหว้เจ้าแล้วตรงกลางนะครับได้ ติดคำว่าฝูนะครับผม ก็ที่ผ่านมา ตรุษจีนนะครับเพิ่ง เพิ่ง ไปยังไม่กี่วันนะครับผมตอนนี้วันที่สิบเก้า วันนี้วันที่ยี่สิบ เอ่อวันที่วันที่สิบเก้านะครับผม ตรุษจีนก็ ไม่กี่วันนะครับผมก็ยังเห็น เอ่อพวก ของที่เขาเอามาไหว้อะไรต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้คือบันไดนะครับผมดู บันไดที่เอาก้อนหินมา ทำนะครับก้อนหินมันใหญ่มากแล้วก็หนักด้วยนะครับ ส่วนอันนี้มันเหมือนสร้างบ้านตามเนินเขานะครับ ส่วนมากอยู่ภาคใต้ของจีน ก็ภูเขาเยอะนะครับ สร้างบ้านตามภูเขา นี่อันนี้คือบ้านเก่าแก่นะครับ ไม่มีใครพักอาศัยอยู่ข้างในแล้วนะครับถ้ามี ตังก็สร้างเป็น บ้านใหม่นะครับ ให้ทุกคนดูนะครับบรรยากาศของ เอ่อ คนเมื่อก่อนนะครับที่ยังไม่ได้รวย ที่บ้านที่เขาพักอยู่จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ทุกวันนี้ไม่มีใครพักอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวเรามาทางนี้นะครับ ขวามือตรงนี้ก็ยังเป็นบ้านเก่าแต่ไม่ได้เก่ามากนะครับให้ทุกคนดูหน่อยในหมู่บ้านนี้จะเงียบนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคนไม่ค่อยเยอะ ส่วนมากอย่างที่ผมบอกไปนะตามชนบทบ้านนอกของจีนนะ วัยหนุ่มสาวเข้าไปเรียนในเมืองหรือว่าไปทำงานสำหรับคนที่เขา ทำงานรวยแล้วมีตังค์แล้วเขาอาจจะซื้อบ้าน อพาร์ตเมนต์อยู่ในเมืองนะครับไม่ค่อยกลับมา อยู่ในหมู่บ้านแบบนี้แล้วอาจจะยังมีบ้านเก่าเหลืออยู่ในหมู่บ้านนะครับ ถ้าเป็นเทศกาลสำคัญถึงกลับมาแต่ปกตินะใช้ชีวิตอยู่ในเมือง นี่ข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็นไก่ กุ๊ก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  นี่เลี้ยงไก่ แบบนี้มันก็ดีนะ เพราะว่า เนื้อมันอร่อยนะครับเหมือนไก่ป่าแต่ถ้าเป็นไก่ที่เลี้ยงเนื้อไม่ค่อย ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ข้างหน้านะครับ คนในหมู่บ้าน ไม่มีอะไรทำก็เล่นไพ่กันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมีรถยนต์จอดอยู่ แสดงว่าคนในหมู่บ้านนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมีตังค์แล้วนะครับผม ถ้าเป็น สามสิบ กว่าปี ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ตามชนบทบ้านนอกนะครับ รถยนต์ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผม เพราะตอนนั้นทุกคนแบบ จนนะ ไม่มีตังค์ซื้อรถนะครับ บ้านก็ยังไม่ค่อยทำเลย ยังไม่ได้สร้างเลย แต่หลังๆที่มีตังค์มาสร้างบ้านแล้วก็ เริ่มซื้ออะไรมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยคนจีนอะ รวยยังไม่นานนะครับ เราอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าคนจีนรวยมาตั้งนาน รวยมาไม่ถึงสิบปีนะครับ นี่ตามหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ก็สร้างบ้านแบบแบบนี้ ได้ตกแต่งภายนอกด้วย บ้านหลังนี้ก็ดูแบบ สวยดีนะครับ ข้างนอกได้ ปูกระเบื้องด้วย นะบ้านหลังไหนที่ข้างนอกเขาได้ปูกระเบื้องด้วย แสดงว่าบ้านเขา เอ่อข้างในก็สวยนะครับ ไม่มี ใครที่แบบ ข้างนอกดูสวยข้างในไม่ค่อยสวยหรอกครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับ เหมือนเขาสร้างยังไม่เสร็จนะครับผม ต้องตกแต่งบ้านอีก นี่แหละครับ คนใน หมู่บ้าน โม่หลางนะครับ ส่วนมากเป็นคนแก่พักอาศัยอยู่ ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้ใหญ่มาก ให้ทุกคน ชมหมดแล้วนะครับ มีแค่นี้ แต่ว่าหลังจาก เครื่องบินตกนะครับผม หมู่บ้านนี้ก็ รู้จักกันหมดทุกคนนะครับผม เพราะว่าตอนนั้น เป็นข่าวดังนะครับ ทุกคนก็ได้ติดตามข่าวอยู่ เดี๋ยวเราไป ดูจุดที่เครื่องบินตกนะครับผม เดี๋ยวทุกคนตามอาฉินมา ข้างหน้าตรงนี้เป็นร้านค้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อน้ำกินก่อน ร้านขายของเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็ไม่ได้ใหญ่ เดี๋ยวหาซื้อน้ำก่อน凉茶，这个是凉茶。这个多少钱啊？
两块钱。
น้ำขวดหนึ่ง สองหยวนสิบบาท ราคาไม่แพงนะครับ
这里两个朋友柜台来。
สแกนจ่าย 哎，我想问一下，那个飞机掉落的地方在哪里啊？
那里啥都没有了。
如果去的话，从哪里去呢？
这里去。
哦，从这里是吧？好，谢谢。
น้ำ ขวดหนึ่งสองหยวนสิบบาทนะครับผม เมื่อกี้ไปซื้อน้ำนะครับได้ถามคนขายของด้วยนะครับว่า จุดที่เครื่องบินตกอ่ะไปทางไหนนะครับเขาบอกว่าเอามาทางนี้นะครับมันไม่ไกล จากที่นี่ไปก็ประมาณ ห้าหกร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หมู่บ้านนี้ไม่ได้ใหญ่นะครับผม ข้างหน้าตรงนี้เป็น สนามบาสนะครับ ทุกวันนี้นะในหมู่บ้านนะแต่ละหมู่บ้านต้องมีสนามบาสนะครับ แล้วก็ยังมีพวก ที่ออกกำลังกายนะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ ตั้งแต่ เอ่อ เกิดเหตุการณ์ที่เครื่องบินตกนะครับตกอยู่แถวนี้นะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับหลังจากนั้นอ่ะ เขาก็จะมีภาพวาดแบบนี้นะครับ แบบการการช่วยเหลือนะครับตอนที่เครื่องบินตก คนในหมู่บ้านนี้ อาสาไป ใช้ มอเตอร์ไซค์เพื่อขนของเข้าไป ตรง จุดที่เกิดเหตุนะครับผมเพื่อเอาน้ำเอากับข้าวไปให้เจ้าหน้าที่กินนะครับผม นี่ตรงนี้คือสนามบาสนะครับ สนามบาสเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะเป็นบ้านเก่านะครับผม หมู่บ้านนี้ไม่ได้ใหญ่นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนดูภาพวาดนะครับเพื่อเป็นโฆษณานะครับผม บ่งบอกถึงจิตวิญญาณของคนในหมู่บ้านนี้นะครับตอนที่เกิดเหตุ อาสาช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับผม ให้ทุกคนรู้ว่า คนในหมู่บ้านนี้มีน้ำใจอะไรประมาณนี้นะครับ ภาพวาดแบบใหญ่มากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ทางนี้กันนะครับ จุดที่เครื่องบินตกนะครับอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูกัน มีรถยนต์จอดแสดงว่ายังมีพวก วัยหนุ่มสาวอยู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้คือหลังตรุษจีนแล้วนะครับ หลังตรุษจีนทุกคนก็ออกไป ทำงานกันแล้ว ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับวัยหนุ่มสาวไปเรียนแต่ว่า ไปทำงานในเมืองกันส่วนมาก มีแต่คนแก่อยู่ในบ้าน ข้างล่างก็มีบ่อน้ำกับบ้านเก่านะครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้ นี่ซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็น ไร่นานะครับผมแต่ส่วนมาก คือตอนนี้ยังไม่ได้ทำนาแต่เขาเหมือนแบบปลูกผักปลูกผลไม้กันนะครับ แล้วส่วนตรงนู้นนะครับเห็นไหมมี อาคนหนึ่งไม่รู้กำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเราไปถามอาหน่อยว่า จุดที่เครื่องบินตกอยู่ตรงไหน นะครับแล้วก็ สัมภาษณ์ดูว่าตอนที่เกิดเหตุอ่ะ เอ่อรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่า คือตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มากนะครับไม่ใช่แค่ ทั้งจีนรู้นะครับไปถึงที่ ไทยด้วยนะครับตอนนั้นผมก็อยู่ที่ไทยนะผมก็ได้ดูข่าวด้วยทุกคนตกใจหมดนะครับเครื่องบินมันตกเพราะว่า ไม่ว่า อยู่ประเทศไหนนะครับเครื่องบินมันตกมันเป็นข่าวใหญ่กันหมดนะครับผม เพราะว่า ถ้าเครื่องบินตกตกนะครับคนที่ เอ่อนั่งเครื่องบิน สามารถ ใช้ชีวิตรอดได้มันน้อยมากนะครับผม ตรงนี้มีน้ำไหลลงจากภูเขาด้วย เดี๋ยวเราไปถามอาหน่อยครับ นี่ตรงนี้ก็คือ จริงๆเป็นไร่นาแต่ตอนนี้ปลูกผักกัน ส่วนมาก ผักกวางตุ้งก็มีนะแต่อันนี้มันเหมือนไม่ใช่ผักกวางตุ้ง ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นเป็น ส้มโอนะครับผมเห็นไหมต้นส้มโอ ปลูกผลไม้บ้างนะครับ ตรงนี้ ก็ดีนะครับ เฮ้ย สู้ๆ <laughs> นี่คนอา มาทำอะไรที่ไร่
烧烟，
我不烧烟哦，
不会烧烟了。
我不烧烟的，
哦，
你烧吧，
哎，
你烧吧，我不烧。
我敲啊，
对对对，
我那个敲烟了。
啊，不是，
你是哪个地方的？
我是来宾的，
来宾，
对，柳州，知道吗？
记得
嗯，
有好多佛，以前我在柳州干过，
哦，
就那个拧了脚的人，
哦，
你姓什么的？
我姓秦，
姓秦啊。
对，
哦，哦，
คนอาเคยไปทำงานแถวบ้านผม
看得出来没有？
อะไรอะ
看得出来没有？
我看不出来，是不是那个山坡那里，它有一条路封住了那里？
不是那里，那里不记得那个玉林的，还是什么的，你个比的那个不是那边，
哦，他
这边左边烧，左上那边来，
他他有碑啊，
啊，要一那那呢，不是那边，不过那个木板那个地方不过，
他他不过啊。
啊，都木板那个看得见了。
เมื่อกี้นะผมได้ไปถามคุณอาว่าจุดที่เครื่องบินตกอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าให้ไปข้างหน้านะครับ แล้วต้องมีคนอยากรู้ว่าเมื่อกี้ผมถามอะไรคุณอาบ้างนะครับ ผมก็ถามว่าตอนที่ เอ่อเครื่องบินตกนะครับ เกิดเหตุอ่ะ เอ่อ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาเยอะไหม แล้วก็เขาอยู่ในหมู่บ้านเขา ตอนเครื่องบินตกรู้สึกยังไงบ้างไหม เขาบอกว่า เอ่อได้ยินเสียงดัง แล้วก็มีกลิ่นที่มันเป็น เอ่อกลิ่นน้ำมันนะครับผม แล้วก็อีกไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีทหารมาด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกนักข่าวมาตามมาด้วย แล้วก็คนเยอะมากนะครับผม เอ่อแล้วก็ผมก็ถามว่าคุณอาปกติอยู่บ้านทำอะไรนะ ได้ทำงานอะไรบ้างไหม คุณอาก็บอกว่าปกติอยู่บ้านก็ปลูกผักปลูกอะไรกินบ้างนะครับผม อย่างเมื่อกี้ที่เราไปนะครับ เป็น เอ่อไร่ของคนอานะ ทุกวันนี้เหมือนเขาได้ไปปลูก เอ่อส้มโอนะครับผม ทุกคนดูออกไหมเป็นส้มโอ แล้วก็ไปถางหญ้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอ่อคนอาก็บอกละเอียดเลยว่า เอ่อไปอย่างไรนะครับ จุดที่เครื่องบินตก เดี๋ยวเราก็ตามที่คนอาบอกนะ เดี๋ยวไปข้างหน้าดูกันว่า ทุกวันนี้นะ จุดที่เครื่องบินตกยังเหลืออะไรบ้าง ยังมีอะไรให้เราเห็นบ้างนะครับ นานๆจะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับ คือปกตินะครับ อย่างแบบเนี้ย เอ่อ เงียบมากเลยนะครับ ตามชนบทชนบทบ้านนอกของจีน วัยหนุ่มสาวก็ไม่อยู่บ้านกัน ส่วนมากเหลือเด็กคนแก่นะครับ เหลือเด็กคนแก่ที่อยู่บ้านทำไร่ทำนานะครับ แต่ที่เราไปดูไปนะครับ มันเป็นเนินเขาอะ แล้วก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ ส่วนมากคนในหมู่บ้านนี้รายได้หลักก็มาจากปลูกไม้ยูคา หรือว่าทำไร่ทำนานะครับผม แต่เห็นเขาปลูกข้าวกัน มีนาอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ต้องรออีกสองเดือนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับผม เดี๋ยวไปทางนี้กัน ใกล้ถึงแล้วนะครับ มันไม่ไกล ไปดูว่าทุกวันนี้ยังเหลืออะไรบ้าง ตรงนี้เงียบนะครับผม เดี๋ยวข้างหน้าเจอคนอาอีกคนหนึ่งเดี๋ยวเราถามดู哎，你好，我想问一下，那个飞机掉的地方在哪里啊？就就那两棵树那那两棵树那里啊。哦，好的，谢谢。โอเค อยู่ข้างหน้าตรงนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนั้นเป็นข่าวดังทุกวันทุกคนรู้หมดนะครับ มีข่าวแล้วก็มีคนติดตามเยอะอยากรู้ว่ายังมีคนที่รอดไหมนี่ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับที่เขาปลูกต้นไม้กันตรงนี้ก็คือจุดที่เครื่องบินตกนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาสร้างมาไม่รู้เพราะอะไร ส่วนตรงนี้เขามีป้ายบอกแล้วครับ เหมือนเป็นป่อแรกที่หนึ่งเขาน่าจะตอนที่เครื่องบินตกนะครับ เจ้าหน้าที่มาเขาเอ่อขวดลงไปนะครับเลึกประมาณยี่สิบเมตร เพื่อหากล่องสีดำนะครับผมทุกคนน่าจะรู้เนาะกล่องสีดำคืออะไรที่เก็บข้อมูลของเครื่องบินนะครับผมตามหากัน อันนี้คือป่อหมายแรกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนี่แหละครับ ตรงนี้เลยจุดนี้เลยครับจุดนี้เลย ก็คือจุดที่เครื่องบินตกนะครับ ตรงนี้นะครับเขามีกล้องติดด้วยนะครับผม ติดกล้องด้วย ส่วนต้นไม้ตรงนี้นะที่ปลูกคือเจ้าหน้าที่มาปลูกนะครับผม เรามาดูตรงนี้กัน นี่ตรงนี้มีหมีตัวหนึ่งนะครับมีหมี น่าจะเอามาถวายให้คนที่เสียชีวิตนะครับ ผู้ประสบภัยนะครับ นี่ทุกวันนี้นะครับ เห็นแต่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับ แต่ก่อนคือตอนที่เกิดเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่มาขุดหากล่องสีดำตรงนี้เลย แต่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วนะครับผม เพราะว่าสองสามปีผ่านไปแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยปลูกต้นไม้นะครับ ก็ไม่มีป้ายอะไรด้วยนะครับผม ไม่มีป้ายที่ตั้งไว้ระบุว่าเอ่อเกิดเหตุหรือว่าข้อมูลอะไรหรือว่าเกี่ยวกับพวกเอ่อผู้ประสบภัยนะครับ ไม่มีนะครับผมมีแต่ต้นไม้ อยู่ในป่าเลย พวกซากเหล็กอะไรขยะอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้เงียบมากเลยนี่อยู่ในหลังหมู่บ้านโม่หลังนะครับ ตรงนี้เป็นภูเขาอ่ะ ส่วนมากเขาก็ปลูกไม้ยูคากัน เนี่ยจุดนี้นะครับผม จุดนี้เลย จุดที่เครื่องบินตกอยู่ตรงนี้เลย เจ้าหน้าที่มาขวดขวดขวดลึกไป ยี่สิบ เมตร เพื่อหากล่องสีดำ เดี๋ยวเราไปทางนี้ครับ ไปดูว่าข้างหน้ามีอะไรไหม เขาน่าจะสร้างพวกวัดไว้เนาะ หรือว่าศาลเจ้าอะไรไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลงข้อมูลด้วย เหมือนอยู่ในป่านะครับผม ข้างหน้าก็เป็นไม้ยูคา ส่วนมากปลูกไม้ยูคากัน นี่ตรงนี้น่าจะเป็นดินที่ตอนมาขวดกองไว้ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่มาเยอะมาก ส่วนมากมีแต่ไม้ยูคา ที่นี่เขาไม่ได้ปลูกอ้อยเหมือนแถวบ้านผมนะครับ รายได้ก็มาจากปลูกไม้ยูคา เนี่ยส่วนตรงนี้นะครับ เหมือนเขาสร้าง เอ่อ ไต่เราเอียนะครับผม เอาไว้บูชาตรงนี้กัน หลังจากเกิดเหตุนะครับ แรกๆนะครับ อันแรกๆไม่ได้ใหญ่มาก เพิ่งสร้างไม่นานดูแล้วอ่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ พาทุกคนมาดูจุดที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่องผ่านไปสามปีแล้วนะครับผม มีผู้ประสบภัยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนนะครับ อ่า มันเป็นสิ่งที่เศร้ามากนะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผม เราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ประสบภัยอีกทีนะครับผม แล้วสำหรับ เอ่อ เหตุการณ์นี้นะครับ ในทุกวันนี้ รัฐบาลจีนยังไม่ได้ออกมาแถลง ได้ออกมาบอกว่าเหตุทำไมสาเหตุที่มันเกิดเหตุแบบนี้เพราะอะไรนะครับ ไม่มี เอ่อข่าวทางการมาบอกนะครับผมแล้วก็ เอ่อตามที่ ตามตามในโซเชียลจีนนะครับที่บอกว่าถ้าไม่ได้แถลงข่าวนะตอนที่เครื่องบินตกนะเครื่องบินก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันอาจจะเกี่ยวกับ เอ่อส่วนบุคคลนะครับผม แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ทุกคนก็ ลองสันนิษฐานดูนะครับผมว่าที่เกิดเหตุ คราวนี้ สาเหตุคืออะไรเพราะอะไรนะครับผมฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ที่นี่คือหมู่บ้านโม่หลางนะครับ เมืองอูโจวมณฑลกวางสีจ้วงนะครับที่เกิดเหตุเครื่องบินตกนะครับผม ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย